สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาดูมาชมนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับเป็น 48 โวลต์นะครับ 6 กิโลวัตต์เป็นรุ่นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับเป็นงานประกอบงาน DIY ครับผมตอนนี้ก็เพิ่งประกอบเสร็จนะครับก็เลยอยากจะพาทุกท่านนะครับมาดูอุปกรณ์วงจรภายในนะครับแล้วก็มาดูการต่อใช้งานต่างๆนะครับเพราะว่าหลายๆท่านก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับในเรื่องของการต่อใช้งานนะครับอยากจะสั่งอยากจะซื้อแต่ก็ยังกังวลกลัวต่อไม่เป็นนะครับวันนี้นะครับผมได้เขียนผังมาอธิบายนะครับการต่อให้ละเอียดชัดเจนนะครับแล้วก็มาดูวงจรอุปกรณ์ภายในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับระบบมันเป็นแบบไหนนะครับเรามาดูอุปกรณ์วงจรภายในกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปดูวงจรการต่อใช้งานนะครับเราก็มาดูอุปกรณ์วงจรภายในกันก่อนนะครับมาดูจุดต่างๆ ว่าจุดไหนต่อแบบไหนอะไรยังไงนะครับมาดูกันตัวนี้นะครับเป็นรุ่น 48 โวลต์นะครับ 6 กิโลวัตต์นะครับเป็น off grid นะครับตัว charger นะครับ MPPT นะครับขนาด 60 แอมป์นะครับก็คือรองรับไม่เกิน 9 แผงนะครับอนุกรม 3 ขนาด 3 string ครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงตอนนี้เรามาดูเรื่องวงจรก่อนครับแล้วก็อุปกรณ์ภายในนะครับบอร์ดที่ใช้งานนะครับบอร์ดเป็นบอร์ดตัว 24 MOSFET นะครับเป็นบอร์ดหน้าจอนะครับ MOSFET ก็เป็นเบอร์ HY นะครับ4008นะครับ24 ตัวนะครับส่วนหม้อแปลงก็เป็นเทอร์ลอยนะครับก็คือลูกเดิมที่เคยใช้ประจำทีนี้เราไปดูพวกเบรกเกอร์นะครับต่างๆว่าตัวไหนทำงานอย่างไรนะครับมาดูกันผมให้ดูตรงชุด control ข้างบนก่อนนะครับก็คือเรื่องระบบพวกนี้นะครับจะมีทางพวก surge DC แล้วก็ AC นะครับกันฟ้านะครับ AC DC นะครับส่วนเบรกเกอร์นี้ก็เป็นเบรกเกอร์ของแผงนะครับอันนี้ก็คือเป็นเบรกเกอร์ AC นะครับที่เอาไฟไปใช้งานนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่นะครับ MCCB ขนาด 125 แอมป์นะครับก็จะแยกนะครับจะใส่เบรกเกอร์ให้ข้างในนะครับส่วนด้านนอกก็จากแบตเตอรี่เข้ามาก็แล้วแต่ลูกค้าจะใส่เพิ่มเติมทีหลังก็ได้นะครับโอเคทีนี้มาดูเรื่องระบบระบายความร้อนในตัวเครื่องนะครับท่านจะเห็นว่าจะมีพัดลมระบายความร้อนทั้งหมด 4 ตัวนะครับก็คือ 1 ตัวตรงนี้นะครับให้ดู 1 ตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็อีก 2 ตัวจะอยู่ด้านข้างนะครับตัวนี้จะดูดนะครับ2ตัวอีกตัวนี้จะเป็นตัวเป่านะครับความร้อนให้ออกจากตัวเครื่องไปนะครับจะทำงานตามอุณหภูมิทั้งหมดนะครับและก็ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวทำงานให้กับตัวบอร์ดโดยตรงเพราะว่าไอ้ตัวที่มันจะร้อนที่สุดในตัวเครื่องก็คือตัวบอร์ดนะครับในการใช้งานนะครับส่วนหม้อแปลงพวกอะไรอย่างอื่นก็ไม่เท่าไหร่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ร้อนที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วการออกแบบก็จะติดพัดลมให้ใกล้กับตัวบอร์ดมากที่สุดนะครับก็คือให้ดูดตลอดเลยนะครับในเมื่ออุณหภูมิถึงค่าที่เราตั้งให้พัดลมทำงานก็ให้มันดูดแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเป่ามานะครับไอ้ตัวนี้ก็ทำงานไอ้พวกนี้ก็ดูดออกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็หายห่วงนะครับเรื่องระบายความร้อนนะครับส่วนสายแบตเตอรี่นะครับก็จะเป็นเบอร์ 35 นะครับเป็นเบอร์ขนาดใหญ่นะครับก็คำนวณมาแล้วแหละนะครับเพียงพอกับเครื่องนี้นะครับส่วนสาย AC นะครับเป็น1x6 นะครับเป็นสายแผงนะครับก็คือ 28 แอมป์นะครับใช้งานได้แน่นอนนะครับส่วนสายแผงก็จะเป็นพวกเบอร์ 6 นะครับก็เหลือๆอยู่แล้วนะครับสำหรับกระแส 60 แอมป์ของตัว MPPT Charger นะครับที่จะลงมาชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์วงจรภายในนะครับทีนี้นะครับเรามาดูจุดต่อใช้งานก่อนนะครับด้านข้างนะครับก่อนที่เราจะไปดูแผนผัง รวมๆนะครับเรามาดูอุปกรณ์ข้างนอกกันก่อนนะครับด้านข้างนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้แปะสติกเกอร์นะครับ2จุดนี้ก็คือเป็นจุดต่อแบตเตอรี่นะครับบวกลบนะครับอันนี้ก็คือสาย surge ของ AC แล้วก็ DC นะครับ terminal นะครับก็คือแผงเข้าตรงนี้จะมีสติกเกอร์แปะบอกอีกทีนึงนะครับแต่ยังไม่ได้แปะนะครับเป็น terminal นะครับขนาด150 แอมป์นะครับจุดนี้เป็นจุดต่อแผงบวกลบนะครับแผงบวกลบเข้ามาเดี๋ยวไปดูในแผนผังอีกทีนึงท่านเข้าใจแน่นอนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเอาออกไปใช้งานนะครับไฟ AC 220 โวลต์นะครับตรงนี้กับจุดนี้เป็นจุดเดียวกันนะครับก็คือในกรณีที่เราจะเสียบไปใช้งานได้เลยตรงนี้เราไม่ต้องไปต่อออกจากตรงนี้เข้าเบรกเกอร์อีกทีนึงก็ได้นะครับแต่ถ้าจะเอาไปเข้า main consumer ต่อจากตรงนี้เข้าไปเข้าตู้อีกทีหนึ่งได้นะครับอันนี้คือจุดเดียวกันนะครับการต่อใช้งานก็มีอยู่แค่นี้นะครับง่ายๆนะครับต่อแบตต่อแผงแค่นี้เองนะครับแล้วก็เปิดเบรกเกอร์เสียบออกไปใช้งานนะครับ แค่นี้เองนะครับทีนี้มาดูตรงนี้ก่อนนะครับผมจะปิดเครื่องก่อนนะ ทีนี้การใช้งานนะครับพอเราต่อแบตเตอรี่บวกลบเสร็จเรียบร้อยนะครับเบรกเกอร์แบตเราต้องยกขึ้นก่อนนะครับทั้งหมดนี้นะครับอันนี้คือปิดไว้หมดนะยกเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ขึ้นปุ๊บตัวหน้าจออินเวอร์เตอร์จะทำงานนะครับ นี่นะครับแต่อันนี้ผมเปิดไม่ได้ปิดนะเปิด on ให้มันทำงานเองนะครับเดี๋ยวมันก็จะทำงานเองประมาณสัก10วินาทีนะครับ ตอนนี้มัน on นะครับขึ้นสีเขียว2ข้างก็คือเครื่องทำงานตอนนี้มีแรงดันแบตเตอรี่อยู่ที่56โวลต์นะครับการตั้งค่าก็เดี๋ยวไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับการตั้งค่านะครับการปิดเปิดเครื่องก็สามารถปิดตรงนี้ได้นะครับถ้าเราจะปิดตรงนี้ก็กดปุ่มแรกเนี่ยค้างไว้ปึ๊บปิดไม่มีไฟ AC ไม่มีแบตเตอรี่ เปิดก็กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ หรือจะไปสับตรงเบรกเกอร์ข้างในเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็คือโชว์แรงดันของแบตเตอรี่อันนี้อาจจะไม่ตรงนะยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ ปิดหน้าจอได้นะครับเปิดดูได้ปึ๊บส่วนหน้าจอตรงนี้มันจะดับไปเองนะครับถ้าจะดูก็กดดูนะครับอ่ะมาดูข้างในต่อ พอเราเปิดแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับเครื่อง on นะครับ220โวลต์ตัวชิโน timer ก็จะจ่ายนะครับมันจะขึ้น00แบบนี้ก็คือพร้อมที่จะใช้งานนะครับถ้าเกิดว่าต่อแผงอยู่ก็เปิดแผงได้เลยนะครับเอาไฟใช้งานก็ยกขึ้นนะครับไฟ AC ถ้าเราไม่เปิดตรงนี้ตรงนี้ก็ใช้งานไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือจุดไฟ AC ส่วนแผงนะครับถ้าเกิดว่ามีแผงก็เปิดแผงไว้นะครับให้มันชาร์จเองไม่ต้องไปปิดนะครับเปิดครั้งเดียวจบนะครับพอกลางคืนมันก็ไม่มีแสงแดดมันก็อันนี้เองมันนะครับตื่นมาตอนเช้ามันก็ชาร์จเองมันในกรณีที่เราต่อแบตเตอรี่คาไว้อยู่นะครับเราต้องเปิดแผงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต่อแบตคากับตัวเครื่องไว้อยู่อย่าเปิดแผงนะครับเพราะว่าตัว charger อาจจะพังได้นะครับเพราะว่ามันจับแรงดันแบตเตอรี่ไม่ได้อาจจะทำงานผิดพลาดนะครับอันนี้ก็คือสำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ต่อแบตเตอรี่อย่าเปิดเบรกเกอร์ของแผงค้างไว้นะครับ charger จะพังนะครับก็ประมาณนี้นะครับการทำงานแล้วก็การต่อใช้งานของตัวเครื่องนะครับทีนี้เรามาดูวงจรการต่อของแผงนะครับแผงนะครับก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่300 วัตต์ขึ้นไปจนถึง450 วัตต์นะครับไม่เกินนี้ใช้งานได้เลยนะครับจะเป็น mono poly อะไรก็ได้นะครับไอ้ที่ผมเขียนผัง9แผงนั่นก็คือสูงสุดของตัวเครื่องที่จะรับได้นะครับเพราะ MPPT มันแค่60 แอมป์นะครับถามว่า3แผงใช้งานได้ไหม3แผงก็ใช้งานได้2แผงก็ใช้งานได้นะครับเครื่องก็ทำงานแต่ว่าถ้าเราต่อน้อยมันก็ต้องดูที่แบตเราด้วยนะครับแบตเรากี่แอมป์ที่เราจะมาใช้งานนะครับแต่ไอ้9แผงนั่นก็คือพอดีกับสเปคของตัวเครื่อง6กิโลวัตต์นะครับเครื่องเรา6กิโลวัตต์แผงนั่นก็1วันก็ผลิตได้6กิโลวัตต์พอดีนะครับถ้าเกิดว่ามีแผงมากกว่านี้ก็ต่อระบบ charger ด้านนอกเพิ่มได้นะครับมาชาร์จลงแบตชุดเดียวกันได้นะครับโอเคแผงก็สมมุติมี9แผงนะครับก็ต่ออนุกรม3แผงบวกลบบวกลบบวกลบนะครับแล้วก็ได้1ชุดเนี่ยก็คือ3แผงก็มาขนานกันนะครับ3 string แบบนี้นะครับก็เอาบวกลบมาเข้าเครื่องแค่นี้เองนะครับส่วนแบตก็บวกลบก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับต่อเข้าเครื่องเนี่ยมีสติ๊กเกอร์แปะบอกบวกลบเอาบวกลบขึ้นมาจากแบตต่อเข้าแล้วก็เอาแผงมาต่อเข้ายกเบรกเกอร์แผงขึ้นนะครับยกเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่ขึ้นเปิดเครื่องแค่นี้เองนะครับผมแค่นี้เองนะครับ3แผงก็ใช้ได้6แผงก็ใช้ได้นะครับบางท่านคิดว่าต้องมี9แผงถึงจะใช้เครื่องนี้ได้ไม่จำเป็นนะครับ3แผง2แผงก็ใช้งานได้นะครับผมแต่ต้องดูที่แบตเราด้วยถ้าเกิดว่าแผงเราน้อยมันก็จะชาร์จแบตไม่เต็มในวันเดียวนะครับอันนี้ก็คือแบต100แอมป์นะครับจริงๆก็น้อยไปนะครับประมาณ 100-200 แอมป์จะพอดีนะครับเพราะว่าการที่เราดึงกระแสจากตัวแบตเตอรี่ไปใช้งานมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะดึงจนหมด100แอมป์นะครับก็ประมาณ 70% ก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเผื่อแบตนะครับอยากใช้100แอมป์ก็ซื้อแบตสัก150แอมป์นะครับประมาณนี้นะครับกับตัวเครื่องนี้นะครับการใช้งานก็จุดที่ผมบอกเมื่อกี้ terminal เมื่อกี้เอาออกจากตรงนี้ไปก็ต่อเข้าปลั๊กแบบนี้อีกทีหนึ่งก็ได้หรือจะเสียบไปด้านข้างก็ได้นะครับมันก็มีอยู่แค่นี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านมี2แผงก็อนุกรมแค่2นะครับมี6แผงก็ไม่อยากจะทำเป็น3 string ก็ทำเป็น2นะครับ ตัดชุดที่1ออกมีแค่นี้ใช้งานได้แล้วนะครับหรือจะเอาแค่2แผงมาอนุกรมแล้วก็ขนาน3 string นะครับอนุกรม2ขนาน3 string ก็ได้เหมือนกันนะครับก็จะได้เพิ่มแอมป์ขึ้นอีกนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับการต่อใช้งานของแผงแล้วก็จุดด้านข้างของตัวเครื่องนะครับส่วนสายกาวก็เอาไปตอกลงดินไปทั้ง2เส้นนะครับ AC ก็ DC นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมดูแล้วก็เข้าใจง่ายๆใช่ไหมครับการต่อการใช้งานนะครับไม่ยุ่งยากเลยนะครับท่านไม่ต้องเป็นช่างก็ต่อได้นะครับสามารถนำไปติดตั้งเองได้นะครับขอแค่ติดตั้งแผงบนหลังคาได้เอาสายบวกลบลงมานะครับส่วนแบตเตอรี่ตัวเครื่องผมแนะนำให้ท่านต่อได้ครับขอแค่ท่านติดตั้งแผงจากหลังคาเองได้นะครับแค่นี้เองนะครับการต่อใช้งานพวกอินเวอร์เตอร์แล้วก็ระบบโซลาร์เซลล์งานประกอบนะครับเห็นว่ามันจะยุ่งยากวุ่นวายในตัวเครื่องจริงๆมันก็การใช้มันไม่ยากนะครับแต่ว่าประกอบก็จะยากอยู่นะครับโอเคนะทีนี้นะครับเรื่องราคาก็ดูตรงใต้คลิปนี้นะครับจะมีราคาบอกละเอียดชัดเจนนะครับแล้วก็ส่วนท่านใดนะครับสนใจในเรื่องอุปกรณ์ นะครับหรืออยากสอบถามข้อมูลดูนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับมาสอบถามข้อมูลดูก่อนนะครับยังไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็สอบถามก่อนนะครับค่อยสั่งซื้อนะครับหรือสนใจเรื่องอุปกรณ์นะครับอยากจะเอาอุปกรณ์ไปประกอบเองนะครับอยากให้แนะนำการประกอบขอวงจรประกอบแบบไหนอะไรยังไงก็สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาแนะนำการต่อการใช้นะครับให้พี่ๆเพื่อนได้ดูนะครับก็เผื่อสนใจนะครับอยากจะสั่งหรือว่ากำลังมองหาอินเวอร์เตอร์พวกหม้อแปลงพวกงานประกอบอยู่นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ